สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาบอกอีกหนึ่งผลไม้ที่คนลดน้ำหนักค่ะสามารถทานได้แล้วก็หลายคนเนี่ยมองข้ามไปนี่ก็เป็นผลไม้ยอดฮิตของแป้งเองนะคะเพราะว่าไหว้พระก็จะต้องไหว้อันนี้แล้วคุณเชื่อไหมคะว่าน้ำมะพร้าวค่ะมะพร้าวสดๆแบบนี้นะคะเป็นผลไม้ที่สมควรมากๆเลยแก่การช่วงเวลาหน้าร้อนแบบนี้นะคะและที่สำคัญค่ะเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำนะคะและก็ช่วยเผาผลาญได้ดีมากช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ดีมากค่ะและที่สำคัญนะคะเป็นเครื่องดื่มที่ควรดื่มหลังออกกำลังกายมากๆเหตุผลเพราะว่า ตัวนี้นะคะจะมีเขาเรียกว่าอันนี้ได้รับการรับรองหรือได้รับการแนะนำเลยนะคะข้อมูลจากนิตยสารสายสุขภาพต่างๆตัวนี้ค่ะเขาจะมีส่วนในการฟื้นฟูความสมดุลของกรดอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายเราอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็เป็นตัวที่มีโพแทสเซียมเนี่ยในน้ำมะพร้าวก็จะมีมากกว่าพวกเครื่องดื่มเกลือแร่ต่างๆเครื่องดื่มต่างๆที่มีจำหน่ายในท้องตลาดที่เอาไว้ให้แบบนักกีฬาเล่นเพราะฉะนั้นใครออกกำลังกายแล้วรู้สึกกระหายน้ำอยากน้ำอยากหวานกินน้ำมะพร้าวเย็นๆแบบนี้ได้นะคะและที่สำคัญค่ะช่วยในการย่อยอาหารค่ะในกฎของในมะพร้าวเนี่ยนะคะในน้ำมะพร้าวมีเส้นใยสูงมากช่วยในการที่ย่อยอาหารและที่สำคัญใครเป็นกรดไหลย้อนแนะนำมากๆใครที่รู้สึกแบบ แน่นท้องแน่นเฟ้อรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะแสบร้อนกลางทรวงอกจากการที่เป็นกรดไหลย้อนลองดื่มน้ำมะพร้าวดูนะคะและอีกหนึ่งอย่างค่ะคือช่วยลดความดันโลหิตได้อันนี้นะคะในน้ำมะพร้าวเนี่ยมีวิตามินซีมีแมกนีเซียมมีโพแทสเซียมนะคะทำให้น้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้นั่นเองค่ะเฮ้ยประโยชน์เยอะมากและที่สำคัญค่ะอันนี้สำคัญมากนะคะแก้เมาค้างค่ะใครเมาค้างนะคะกินน้ำมะพร้าวได้เพราะฉะนั้นนะคะน้ำมะพร้าวหลายคนก็จะกลัวมากว่าเฮ้ยเห็นแบบมะพร้าวเอาไปทำกะทิจะอ้วนนู่นนี่นั่นปรากฏว่ามะพร้าวสดๆน้ำมะพร้าวแบบนี้ค่ะตัวน้ำมันนะคะเป็นน้ำผลไม้ที่ป้าแป้งแนะนำให้ทานมากเลยทานสดๆแล้วก็เราก็จะได้ทั้งอากาศร้อนๆในเมืองไทยแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราอยากหวานอะไรขึ้นมาอยากกินน้ำผลไม้ก็เลือกเป็นน้ำมะพร้าวแทนนะคะเพราะว่ามันช่วยในการลดน้ำหนักได้แคลอรี่ต่ำที่สำคัญช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ด้วยเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งผลไม้ที่แนะนำสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักแต่ว่ายังแบบว่าติดหวานอยู่ขาดหวานอยากกินหวานนะคะก็ลองเลือกผลไม้เลือกตัวมะพร้าวเป็นหนึ่งในตัวเลือกของผลไม้ติดตู้เย็นที่บ้านคุณดูนะคะรับรองว่าไม่อ้วนแน่นอน <laughs>